สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอริคเทนฮากดวงแข็งน่าดูนะครับ เกมชี้ชะตาเมื่อคืนนี้เทนฮากนำทีม ManchesterUnited บุกไปยันเสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์ ไม่เสียประตูและไม่แพ้นะครับ ถือว่าเป็นแต้มสำคัญซื้ออนาคตต่อ แต่จะนานแค่ไหนอันนี้ก็ยังไม่แน่นะครับ เพราะว่าภาพที่เห็นในวิลล่าพาร์คก็คือบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยเข้ามานั่งดูกันพรึบเลยนะครับ มากันพรึบเลยนะ เหมือนยกชุดมาประเมินผลงานเทนฮากด้วยสายตาตัวเอง <laughs> เออเซอร์จิมแรดคลิฟมา เซอร์อเล็กซ์ก็มานะครับนะบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นแหละ ไม่รู้แข่งจบ มีแบบสอบถามให้กรอกด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เออ คือภาพบอร์ดผีนั่งกันหน้าสลอนอัฒจันทร์เนี่ยมันน่ากลัวนะครับท่านผู้ชมครับ มันน่ากลัวกว่าแอสตันวิลล่าคู่ต่อสู้ในสนามซะอีกนะ แต่ละคนนี่คือแบบ เหมือนคณะลูกขุนน่ะ มาพิพากษามาชี้ชะตาเทนฮากนะ ผมว่าเทนฮากเขาก็รู้อยู่นะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้กดดันมากๆเลยนะ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าบอร์ดแต่ละคนคิดยังไงนะครับ แต่แน่นอนว่าการตัดสินใจ จะมีผลมหาศาลกับทีม ManchesterUnited นะครับ เกมเมื่อคืนนี้แมนยูมาสู้ด้วยแท็กติก นะรับแน่นแล้วก็รอสวนกลับเหมือนเดิมนะครับ เอริคเทนฮากส่งจอห์นนี่เอแวนส์ยืนเซนเตอร์คู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ แน่นปึกเลยนะครับแน่นปึกเลยนะ สวนกลับมาก็ได้ลุ้นด้วยนะครับมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยยิงโดนเอมี่มาร์ติเนสประตูวิลล่าเซฟไปสองหนบรูโน่ แฟร์นันเดสกดฟรีคิกชนคานไปอีกลูกหนึ่งนะ ขณะที่วิลล่าเจ้าบ้าน ได้เสียวสุดก็คือลูกยิงของยูริทิลมันนะครับโดนองเดโอนาน่าบินปัดออกไปนะครับ จนแล้วจนรอดไม่มีประตูเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งแต้มนะครับเอริคเทนฮากคือยิ้มแป้นเลย จบเกมนี่คือยิ้มแบบมีความสุขอะนะครับแฮปปี้สุดๆไปเลย ไอ้บางเกมที่ชนะยังไม่ยิ้มแบบเมื่อคืนอะนะครับ นะเขาก็รู้ว่าคือทั้งโลกจับตามองไอ้ถ้าสมมุติแพ้ในเทนฮากโดนแน่ แล้วเป็นไงไม่แพ้นะเห็นไหม <laughs> ยิ้มใหญ่เลย <laughs> โอเค เทนฮากบอกว่าเกมเนี้ยแมนยูเล่นดีมากๆเลยนะครับดีทั้งการตั้งรับ การครองบอลนะครับ แมนยูเป็นฝ่ายคุมเกมทำคลีนชีทไม่เสียประตูเป็นนัดที่สี่ในลีกฤดูกาลนี้ ทุกคนช่วยกันเล่นตามแท็กติกนะครับสปิริตนักสู้สุดยอด ทั้งเกมวิลล่าแทบจะมีโอกาสยิงจะจะแค่หนเดียวนะครับขณะที่แมนยูเกือบซัดได้ตั้งหลายครั้ง เทนฮากประกาศเลยบอกนี่คือทีม ManchesterUnited นี่คือ ManchesterUnited อ่ะ ทุกคนแสดงให้เห็นความเชื่อมั่น ความศรัทธา ทุกคนสู้แบบหลังชนฝานะครับ เออ ถ้าจะมีจุดต้องปรับก็คือเกมรุกน่าจะฉวยโอกาสได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้คือเทนฮากว่าครับ เขายืนยันบอกว่าเขากับบอร์ดบริหารเนี่ยยังลงเรือลำเดียวกันยังไม่แตกแถวนะครับคุยกันรู้เรื่องว่างั้นเถอะ <laughs> บอกคุยกันทุกอาทิตย์เลย ทุกวันด้วยนะ บอร์ดทุกคนเข้าใจว่าการสร้างทีมแมนยูเป็นโปรเจกต์ระยะยาว ต้องใช้เวลา ต้องอดทนนะ อันนี้คือเขาว่าอย่างนี้นะครับไม่รู้พูดฝ่ายเดียวหรือเปล่านะแต่เขาบอกรู้กันนะครับเขาบอกรู้กันนะครับ แล้วก็คือบอร์ดเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรก็คงบอกเขาแล้วล่ะนะครับเพราะปกติก็พูดกันตรงๆนะครับ เทนฮากบอกพูดกันตรงๆไม่อ้อมค้อมนะครับ คือดูแล้วเนี่ยเทนฮากยังมั่นใจว่าจะได้ทำต่อ นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดนะครับขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารนะ คาดว่าวันอังคารนี้บอร์ดแมนยูจะประชุมกันนะครับแล้วก็น่าจะตัดสินอนาคตเทนฮากในวันนั้นแหละ ดูแล้วสถานการณ์มันเหมือนย้อนกลับไป ในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับ ปลายฤดูกาลที่แล้วตอนที่แมนยูชิง เอฟ เอ คัพกับแมนซิตี้อ่ะ ตอนนั้นก็ชี้เป็นชี้ตายเทนฮากนะครับบอกเอ้ยถ้าแพ้ไม่ได้แชมป์เนี่ยเทนฮากไปแน่ นะแต่สุดท้ายชนะ แมนยูชนะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ นะผู้บริหารตัดสินใจให้คุมต่อ แล้วผลที่ตามมาเป็นยังไง แล้วผลที่ตามมาเป็นยังไง ก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ นะ โอเคเมื่อคืนนี้แมนยูยันวิลล่าได้นะครับแต่มันก็ต้องดูภาพรวมเป็นหลักนะครับ ผีได้แต้มที่วิลล่าพาร์คแต่ไม่ชนะในลีกมาสามนัดติดต่อกัน ยิงประตูไม่ได้สักลูกหนึ่งนะครับยิงไม่ได้เลยนะถ้ารวมทุกถ้วยเท่ากับแมนยูไม่ชนะมาห้านัดติด เกมเจอวิลล่าเทนฮากใช้จอห์นนี่เอแวนส์เล่นเซนเตอร์คู่แม็กควายเนี่ยพึ่งความเก๋านะครับ อาศัยความเก๋ายันคู่แข่ง แต่มันก็เหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่านัดต่อไปเนี่ยเชื่อเหอะนะครับนัดต่อไปมาไทส์เดลิกกับลิซานโดรมาร์ติเนสก็กลับมาลงตัวจริงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเกมล่าสุดเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับ ส่วนเกมรุกอ่ะเล่นไปเจ็ดนัดในลีกยิงแค่ห้าประตู สถิติแย่สุดในรอบห้าสิบเอ็ดปีนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่บอร์ดบริหารเนี่ย ต้องใช้ประกอบในการตัดสินใจนะครับ ต้องดูรวมๆนะครับประเมินภาพรวม ไม่ใช่ตัดสินจาก เกมที่วิลล่าพาร์คนะ ก็ต้องประเมินว่าโอเคไอ้ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงที่ว่ามาเนี่ยปัญหาของทีมที่มีอยู่เนี่ยเทนฮากจะแก้ได้ไหมนะครับ ต้องประเมินดูแล้วตัดสินใจนึกถึงอนาคตของแมนยูเป็นหลักนะครับ ที่ต้องนึกถึงมากที่สุดก็คือทีม ManchesterUnited นะ โอเคถ้ามั่นใจว่าเทนฮากดีสุดสำหรับแมนยูก็ให้ทำต่อไปเลยนะครับนะแต่ถ้าข้างในมันเอ๊ะ ถ้ามันมีเอ๊ะอยู่แล้วบอกว่า ใช่เหรอ ถ้าคุณลังเลอยู่เฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่นะคุณก็ต้องกล้าฟันถูกปะล่ะ เอออย่าไปเสียดายเงินชดเชยสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับ ถ้าปลดเทนฮาก ผีต้องจ่ายเงินชดเชยประมาณนี้ละสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับ อ่าแต่ลองคิดดูนะ นะ มันถึงเวลาต้องเด็ดขาดนะครับ ถ้าคราวนี้ตัดสินใจผิดเกิดแมนยูไม่ติด top four อีกปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ผลเสียหายที่เกิดขึ้นมันจะ มากกว่าสิบเจ็ดล้านปอนด์หลายเท่า นะ อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขาตั้งหลักได้แล้วนะครับ เชลซีก็ดีวันดีคืน แมนซิตี้กับอาร์เซนอลไม่ต้องไปพูดถึงเขาติดลมไปแล้วนะครับเอาลงมาลำบากนะ แมนยูถ้าหวังจะไล่จี้ทีมพวกนี้เนี่ยนะ มันก็ต้องจัดระเบียบตัวเองนะครับนะ เลือกคนที่ใช่แล้วเดินหน้าทันทีนะอย่าไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่อีกต่อไปนะครับ สัปดาห์นี้โอเค รอดูการตัดสินใจของบอร์ดปีศาจแดงนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเกมอีกสองคู่เมื่อคืนนี้เนี่ย ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แลกกันโคตรละมันเลยนะครับ จบเสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่เป็นเกม หนึ่งหนึ่ง ที่แบบ โอ้โหมัน มันคนละเรื่องเลยกับเกมที่วิลล่าพาร์คอ่ะ <laughs> อ่ะครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ นะครับครึ่งหลังฟอเรสต์นำก่อนจากคริสวูดนะครับนาที สี่สิบเก้า เป็นลูกที่นิโคล่ามิเลนโควิชโมงฟรีคิกชงให้นะครับแล้ววูดชาร์จเข้าไปนะครับ แต่เชลซีมาตีเสมอนาที ห้าสิบเจ็ด โนนี่มาดูเอเก้เลี้ยงตัดจากขวานะครับแล้วกดด้วยอีซ้ายเสียบมุมนะครับ หนึ่งหนึ่ง นาที เจ็ดสิบแปด ฟอเรสต์ทีมเยือนเหลือ สิบ คนนะครับเจมส์วอร์ดพราวส์ เจอเหลืองที่สองโดนไล่ออกนะครับ ไอ้เหลืองที่สองที่โดนไล่เนี่ยตลกมากเลย วอร์ดพราวส์มันจับบอลพลาดเองนะครับ โดนนิโคลัสแจ็กสันฉกบอลไปแจ็กสันกำลังจะหลุดเดี่ยวเจมส์วอร์ดพราวส์หมดมุกนะครับพุ่งคว้าบอลจากเท้าเฉยๆเลยนะครับ มันพุ่งคว้าบอลจากเท้ายังกับผู้รักษาประตูเลย <laughs> ยังฮาเลยโดนไล่ออกไปเลยนะครับฟอเรสต์เหลือสิบคน จากนั้นเชลซีก็พับสนามบุกนะครับนาที แปดสิบเจ็ด โคพาเมอร์โชว์ลีลาแตะบอลหลอกกองหลังนะครับแล้วหลุดไปซัดแสกหน้าประตูนะครับแต่ประตูแมตต์เซลเซฟได้เหลือเชื่อนะครับ ไอ้โคขี้หนาวตามไปซ้ำอีกดอกหนึ่งไม่ผ่านแมตต์เซลนะครับเซล super save เลยนะครับ นาที เก้าสิบห้า นะครับช่วงทดเวลา เป็นทีของฟอเรสต์บ้างนะครับนิโก้วิลเลียมส์หลบเวสลีย์โฟฟาน่านะครับหลบอย่างสวยเลยเข้าไปตัวตัวกับประตูนะครับแต่ซัดไม่ผ่านโรเบิร์ตซานเชสประตูเชลซี จังหวะต่อเนื่องนะครับเชลซีได้บอลแล้วสวนกลับขึ้นมา มิคาโลโมดริกหลุดขึ้นทางซ้ายนะครับแล้วโยนเข้ามากลางคริสโตเฟอร์เอ็นคุนกูพุ่งมงแบบเต็มหัวเลยนะครับมงจอๆนะ แต่ประตูฟอเรสต์แมตต์เซลส์โคตรเหนียวนะครับ ปัดได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่รู้ปัดได้ยังไงนะครับลูกนี้เนี่ยอ่ะแลกกันคนละทีนาทีร้อยสามช่วงทดเวลานะครับทดนานมากเลยฟอเรสโตนะครับโชตาซิลวายืนมงเล่นทางแบบ คนเดียวเลยนะครับไม่มีใครประกบมงเช็ดปั้งจะเสียบมุมอยู่แล้วนะครับแต่โรเบิร์ตซานเชสประตูเชลซี พุ่งทันนะครับปัดออกไปได้อีก ประตูเหนียวทั้งคู่เลยนะครับทั้งโรเบิร์ตซานเชสประตูเชลซีแล้วก็แมตต์เซลส์ประตูฟอเรสต์ สุดท้ายก็เลยไม่มีผู้ชนะนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง แบบสุดมันเลยเชลซียังอยู่ที่สี่ฟอเรสต์ที่สิบนะครับ ห่างกันแค่สี่คะแนนนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์บุกไปเยือนไบรตัน ครึ่งแรกกับครึ่งหลังคนละเรื่องนะครับครึ่งแรกสเปอร์นำก่อน สองศูนย์ นะครับเบรนแดนจอห์นสันยิงขึ้นนำนาที ยี่สิบสาม ลูกสองนาที สามสิบเจ็ด ได้จากเจมส์แมดิสันยิงเล่นทางนะครับ บาร์ตแวร์บรูเกนประตูไบรตัน น่าจะปัดได้แต่บอลมันปลิ้นมือเข้านะครับ ครึ่งแรกหลังไบรตันเล่นไม่ดีนะครับดันขึ้นสูงแล้วก็ช้านะครับโดนสวนกลับลงไม่ทันนะครับสเปอร์นำสองลูกแต่ครึ่งหลังไบรตันกลับลงมายิงเป็นชุดเลย นาที สี่สิบแปด ยานคูบามินเตนะครับตีไข่แตกไล่มา สองหนึ่ง ลูกนี้คารุมิโตมะเปิดจากซ้ายนะครับหลังสเปอร์สองคนสกัดพลาดนะครับ ทั้งมิกกี้ฟานเดเวนแล้วก็เดซินี่อุโดกี้สกัดพลาดหมดเลยมาเข้าเท้ามินเตสวนตูมเดียวตุงตาข่าย เกมเปลี่ยนนะครับไบรตันตามมา สองหนึ่ง นาที ห้าสิบแปด ตีเสมอ สองสอง จากจอร์จินโยรูแตนะครับ ลูกนี้มิกกี้ฟานเดเวนกับเดซินี่อุโดกี้ไอ้สองตัวที่เล่นพลาดก็ยังพลาดซ้ำอยู่ ประกบเขาอยู่สองคนนะครับแต่เอาไม่อยู่นะครับโดนจอร์จินโยยิงเข้าไปนะ นาที หกสิบหก เลวร้ายกว่าเดิมนะครับไบรตันได้ลูกที่สาม จากแดนนี่เวลเบกนะ ลูกนี้จอร์จินโยรูแตเนี่ยมันหนีอูโดกี้นะครับแล้วล้มตัวตวัดจากเส้นหลังทางขวานะครับ เลยไปเข้าหัวเวลเบกมงจอๆเลย เรียบร้อยจบเลยนะครับ ไบรตันแซงชนะสเปอร์ สามสอง หลังเกมแอนส์พอสเตโคกลูกุนซือทีมตราไก่โมโหมากเลยบอกนัดนี้ แพ้แบบแย่ที่สุดตั้งแต่เขามาคุมทีมสเปอร์นะสเปอร์ยังเหมือนเดิมนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะเกมรับบทจะรั่วก็คือรั่วนะครับเมื่อคืนนี้เสียสมาธิแล้วประมาทด้วยนะครับครึ่งหลังเนี่ยนะครับ โอเคครับพรีเมียร์ลีกเบรกสองสัปดาห์นะครับ กลับมาอีกทีก็คือเสาร์ที่สิบเก้าตุลา วันเสาร์แมนยูเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ส่วนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซี อดใจรอนะครับสองอาทิตย์แป๊บๆเดี๋ยวก็มาแล้วนะ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ